โอ้ผมเสียดายวอลไว้เฮียแม่งต้องมาขึ้นใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ได้ได้ ผมจะได้ปืนพี่มาปืนพี่โคตรคมเลย
ได้เดี๋ยวผมก็ไม่ถ้ามีตอรี่ก็เรียกใช้งานได้ผมก็มาปกติ แต่แค่ว่าผมมาไวไม่ได้เฉยไง อยากให้มาทุ่มหนึ่งนะ
พี่ไม่จ้างพี่เลี้ยงอ่ะ
อะไรนะ จ้างพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาออกไปนี่ไงพี่ออกไปอะไรออกไปทำงานไง
อ๋อเหรอ
เออนี่ตอนนี้ผมไม่ต้องปั๊มนมแล้ว อะไรของมันวะอ๋อไอแฟนผมไม่ต้องปั๊มนมแล้วไงสบายแล้วตอนเนี้ย เอาเวลาปั๊มนมมานอนไง
ลูก แล้วลูกพี่กี่เดือนแล้ว
ลูกผมเจ็ดเดือนเข้าแปดแล้วพี่
โอเคคนสอบมายัง
อะอะไรนะ
<laughs> เปล่าครับพี่
<laughs>
ถ้ามันคนแรกมันมาไวอ่ะคนต่อไปจะมาไว
ก็นั่นแหละก็ที่ป่วยเนี่ยรอบเนี้ยหมอสันนิษฐานว่าตอนแรกนึกว่าท้องไง
อ่าทอม
ตรวจไปตรวจมาไม่ท้องเขาก็บอกว่ามีผลตอนตอนคลอดเฉยๆไส้มันคือเอยลำไส้มันเคลื่อน
อ๋อโอเค อ่า
เออเพราะว่าผ่าคลอดเนี่ยผมอะ
อ๋อ
ใช่ เขาไปเข้าอุโมงค์อุโมงค์แม่งอะไรจักอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย สรุปมันไม่เจออะไรเป็นแค่ไส้มันไส้มันเคลื่อนเฉยๆมันเลยปวดแบบเหมือนมีเลือดอะพี่เลือดมันค้างอะ
อ่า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 
เออเขาเขาโกยออกไม่หมดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็หาย
อ่าอ่าอ่า
บอกไม่ว่าอะไรใช่
น่าจะมาให้ลูกเดียวคนเดียวน่าจะใช่ ลูกโตแล้วก็เลิกเล่นอะไรหาส่งหาสี่หาเซิงนะพี่
เอ้ยพี่
ผมรอเล่นพี่ผมรอเล่น
เรื่องนั้นมันห้ามกันไม่ได้หรอกพี่ เดี๋ยวนี้สาวมันเด็ดอะพี่ใช่ผมทำไงอะผมก็งงเหมือนกันเนี่ย
มันมันพี่พี่เอาจริงแล้วพี่ก็ไม่อยากเล่นหรอกใช่ปะล่ะแต่ว่ามันมันมันยั่วใช่ปะล่ะเด็กมันยั่วใช่ปะล่ะพี่
ใช่ เด็กมันยั่วมันเลยหลวมตัวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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  มันเลยไอ้นี่ไปหน่อยเนาะ
ใช
อ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
่ แต่ละคนแบบแจ่มๆทั้งนั้นเลย
วาย
อีก
แล้วเมียพี่ไม่ว่าเหรอ
ก็เมียไม่รู้ไงพี่
อ๋อโอเคพี่
ถ้ามันรู้มันก็บ่นนั่นแหละมันก็นี่ไง คือเมียผมไม่ได้จ้องจำผิดอะไรนะจ้องจับผิดแอบดูดบุหรี่เปล่าแค่นั้นเองเรื่องผู้หญิงมันไม่ว่าเลย
อ๋อเหรอ เรียกว่าหญิงไม่ว่าเหรอพี่
ไม่ผมผมก็ไม่ได้ไปมีคนอื่นไงพี่ผมก็เล่นแค่ในนี้ไง
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
เออเรื่องเรื่องไปส่องเรื่องไปเส่งผมก็ไม่มีเลยผมก็เล่นแค่เนี้ยหนุกหนุก ให้คนดูมันๆแบบ สนุกสนุกไงพี่
พี่มันหรือคนดูมัน
คนดูมันผมว่าใจผมไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็เรียกว่าผมมาตามน้ำไป
คือพี่เล่นเอาคอนเทนต์เฉยๆพี่ไม่ได้ชอบจริง
ใช่แล้วครับอืม
ก็ขวยขนกูลกหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อ้าวเราเรื่องเราเรื่องบุหรี่พี่ยังไงพี่ก็ไม่ต้องไม่แอบต้องแอบดูดเหรอ
ไม่ดูดไม่ดูดแล้วจะดูดอะไรล่ะพี่
อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ ที่ไปจริงเหรอพี่
ดู
โอ้เสียดายว่ะเว้ย
ใช่เดี๋ยวผมก็มาผมก็มาหลังสงกรานต์ไง แต่ถ้าเกิดมี story อะไรระหว่างเนี้ยก็บอกได้เลยก็เข้ามาปกติเหมือนเดิม เพราะ story มาแค่สามสี่วันไงแต่ถ้าแก๊งมันก็ต้องทุกวันน่ะ
อ่าโอเค โอเค เข้าใจพี่ชายเข้าใจ
ผมยังอยู่ เอ็ม ดี เหมือนปกติแหละผมก็เข้ามาเล่นกับน้องเหมือนเดิมแต่ผมแค่เข้ามาเนี่ยผมได้มาเวลาเนี้ยพี่สี่ทุ่มเนี่ย
เออ
ผมก็มาเล่นมาอะไรเนี่ย
เออ
มาไวไม่ได้มาหรอก แล้วแต่งั้นแล้วแต่แล้วแต่เสาร์อาทิตย์ใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเล่นได้เพราะว่าแม่อยู่ไง
อ๋อมาไปไม่ได้มา อืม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 
อืม แม่ผมเขาก็หนุนออกออกสิ้นปีโบนัสหนุนรอเอาโบนัส ออกโบนัสเสร็จก็สบายละ
มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ผมก็รอมันอยู่เนี่ย
มาเนี่ยมันไปส่งล้อเนี่ย
อ๋อมันบ้าล้อบ้าอะไรของมันนั่นน่ะมัน ผมไม่ยังเชื่อเลยมันจะไปแลกทำเฮียอะไรมอเตอร์ไซค์มันไปแลกอูรุตอะไรไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แลกลัมโบอะไรของมันวะ
มา แลกแลมโบ ใช่ผมก็ว่างั้นแลกโบก็จบจบแล้วพี่ไปแลกมอไซค์แม่งอะไรของมันวะ
โอ้ยกู
เข้าใจเดี๋ยวตังค์มาเหลือแหละถ้าแลกแลมโบอะมอไซค์เอามาขายได้กี่บาทแลกแลมโบแม่งห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เอ็ม เนี่ย
เออ
แม่งราคามันแพงไปเรื่อยแพงไปเรื่อย
มอไซค์จะขายได้สักกี่บาท
ขายออกก็เปล่าใครจะซื้อพี่มากดนั่นน่ะสิบ เอ็ม ถึงก็เปล่าเถอะ
โอ้สิบเอ็มกูก็ไม่ซื้อคนหนึ่งละ ไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่ไปแลกน้องอ้อนดูอ่ะเห็นเขียนคลิปแล้วครับดูคลิปแล้ว
เนี่ยมันมันบอกมันกำลังมาเนี่ยมันไปจักอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอาลบนะพี่ เดี๋ยวผมลองนี้ก็ได้ สรุปว่า
จักมันบอกมันกำลังมา
กูจะไปรู้เหรอไอ้เหี้ย
ขึ้นรถรอ
อย่าคุยเรื่องลิขสิทธิ์อะไรกับกู ลอกกันได้พี่
หมามันกำลังมาเนี่ยบอกอยู่
อ่าได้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 
ถ้าผมเดานะมันน่าจะลองมอไซค์เชิงเขาอยู่ครับนี่
มันจะไปลองอะไรเหี้ยอะไรขนาดนั้น
ทางมามันเป็นเขาไงมันก็อยากลองของมันว่ามอไซค์สรุปแล้วมันอุ้มได้ไหมแต่แต่เป็นผมผมก็ไม่เอามอไซค์อุ้มนะพี่
โอ้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยโดนชึงโดนชนทีนึงก็ไอ้นี่แหละมันไม่ได้มีกฎนี่ห้ามชนมอไซค์
ไม่รู้แม่ง
<laughs>
เขาอุ้มได้ยังไงมอเตอร์ไซค์ผมยังงงอยู่เลย
อืม
ใกล้ๆเออใกล้ๆเออใกล้ๆเอออุ้มได้แต่จริงๆไม่อุ้มอุ้มไม่ได้หรอกมันชนแป๊บนึงมันก็ไปแล้ว
เอามาอย่างเงี้ย สมมติ อืม ชนแล้วก็ตายสุดท้ายเสียเคสฟรี
เออ มันชน โอ้โหเมื่อวานผมลองขับดูแบบมีสมาธิยังเกือบตาย
อ่ะ
เมื่อกี้ไปขายล้อมาซื้อมาห้าหก
อ่า
เอ็ม ขายไปเจ็ด เอ็ม แล้วก็บอกว่าผมผมอยู่ที่แรกครับ ผมจะแลก ให้คุณเนี่ยผมขอเพิ่มอีกสามแสนได้ไหมแต่ที่จริงผมมีล้ออยู่แล้ว
ไม่ล้อตามจริงมันขายได้เก้าเอ็มมันไม่มึงทำไม
มึงโพสขายว่าเก้า เอ็ม
ก็คงก็ก็ขายออก
ไม่ออกอะ
เหลี่ยมนาเตอร์
อืม
มันเก่งนะเว้ยในเกมอะ นอกเกมไม่เอาบ้างวะน้องเอ้ย
เดี๋ยวให้บัตรมาบอกไอ้โทรหายบัตรดิไอ้เฟรม
เดี๋ยวเขาบอก
ให้มันไปตีบัตรออกก่อนแล้วมึงก็ไปแลนกัน
เอ้า
ฮะ
เออไปลามึงไม่ลาเพื่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวโทรหาบัตรก่อนลาลา
เออ เอาคนเข้าแก๊งครับ
แต่พี่ก็ชื่อเขียวนะตอด พี่
นี่นี่เอาเอาคนพี่เปายืนยันครับ
อ๋อลืมไปไม่มีบัตรไอสัตว์เอ้ย
แป๊บนะครับ
ครับ
บัตรแก๊งอยู่ที่ผมครับเอาดุกดิกเข้าครับ
นี่เราทำใช่ไหม
จะทำไหมล่ะอ่ะเดี๋ยว
หนูทำให้ก็ได้
มามามาทำเลย
หมอตอดพี่เปาชื่อเขียวพี่เปาชื่อเขียวเหรอ พี่ก็ไม่รู้พี่ชื่อเขียวหรือเปล่า
อย่าคนแรงนะครับผมจักรจี
ฮะ
หนูตรวจบัตรเฉยๆยังไม่ได้ค้นอะไรเลย
ไม่เพื่อแบบจับโดนอะไรมันจักรจีเนาะ มันจักรเดียมอ่ะ
อืม
อันระวังอะไรมันดุกดิกนะ
ว้าย
ไม่มึงอะชื่อดุกดิกไม่ใช่หรอ
ใช่พี่ชายสู้มือ
แล้วถ้าไปจับมันจะดุกดิกอยู่ปะ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
เหมือนพวกคมแฝกอะพี่
อ่า พี่
ราย
เรียบร้อยครับ
เหี้ย
ต่อไปของไอเฟรมมะเนี่ยลูกน้องไอเฟรมมะเนี่ย
ใครยืนยันบัตรอยู่ที่ใครคะ
ลูกน้องไอยก ที่ผมครับ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ตอนนี้สล็อตว่างเหลือเท่าไหร่ครับสภา ถ้าคนนี้เข้า
เหลือสองครับ
เหลือสองโอเคแล้วก็ ยกจะออกอีกหนึ่งเหลือสามโอเคเชียร์สามคนไปเลย
ให้ใครยืนยันคะ
สะ
เปาครับพี่เปาครับ
คนนี้ครับ
มึงไม่มีชื่อเขียวเหรอเพื่อน
ไม่มีกูให้คนอื่นไปแล้ว
เป็นหนูกดผิด
เออตอนนี้พี่บัตรก็เปลี่ยนผมสีชมพูพี่ต่อเสร็จยัง
ฮะ
นะ
พูดอะไรนะ
พี่บัตรก็เปลี่ยนผมสีชมพูค่ะ ยังติดมาพี่บัตรอะ
ไอ้บัสอะเหรอ
เออเขาเปลี่ยนผมสีชมพูอ่ะ
เรียบร้อย
เปลี่ยนคู่กับสาวเขาอะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อยก
บ่อยบัสยัง
ไปเลยหน้าแรกเลยปะ
อ่ะกลับมาหน้าแลนด์อ่ะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วอะไรนะบอกให้มันไปแลนนะ
เบอร์ไอเล็กดีกว่า
อันนี้พี่ยกป่ะ
ใคร
ไม่ได้ซื้อผมพี่ขโมยเข้ามา
พี่พี่ พี่พี่อยากเห็นรถมันปะไอ้ลูกนี้ไปเบิกเร็ว
ครับ
มันไม่ที่เผาพี่มันอยู่อยู่เผา
นี่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยพี่ดูมันไปซื้อรถมาดิมันไม่มี
ไหน
ไม่ใช่ครับผม
รถอ่ะจนมันไปซื้ออ่ะ
ไหนรถมันอ่ะ
ตรงนี้มานี่
ครับ
เบิกดิเบิกเบิกดิข้างหน้านู่นน่ะทางซ้าย
เบิกไม่ได้พี่มันต้องเผาอ่ะ
เนี่ย
มันต้องพามันมันต้องพามันต้องพามันต้องพา
มันต้องเผาพี่ตอด พี่รู้จักฟ้า จี ที ไหม
ตัวมึงมีรถมึงมีรถหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยว
มันบอกต้องพาว
ก็ไปแลนดิปะ
พี่อุ้มมันไปด้วยนะ
เอาขึ้นมา
พี่ยกไม่มาบอก
ดุ้งขอพูดมาดิ แกไปพี่ไปแลนด์นี่ไงอุ้ยโทษครับ
ว่าว่าไงพี่
มามาเดี๋ยวพาไม่ตรงอะหาศพไม่เจออีก กูว่าคว่ำพี่เชื่อผมไหมเฮ้ยมันไม่คว่ำว่ะ
รออะไรพี่
ตอนนี้
ตายห่าปะได้ไอสัตว์ไปดูมันหน่อยไปดูมันหน่อยปะ
ออกมาแล้วพี่โอ้ยไม่ตายไม่ตาย
ยังเหนียวอยู่
รถเราไม่เจอดิ
ฮัลโหลรถอ่ะ
แทงกูด้วยแม่งเมื่อกี้กูโดดลงรถพอดี
โดดลงรถเหรอ
เมื่อกี้ลายข้างหลังช่วยไว้เลยไม่ตาย
กูกูไปเข้าใจจะไปซื้อลำโบมันก็
ไม่แล้วมึงซื้อแลมโบนะเว้ยเพื่อนมึงขายได้เจ็ดสิบมึงได้กำไรแบบบานเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขอพูดมาดิเดี๋ยวภาพไม่ตรง
มึงขายดูหน่อยดิเจ็ดสิบอ่ะกูขายมึงเอางี้กูขายมึงสามห้าพอที่เหลือมึงเอาไปครึ่งครึ่งเลยเจ็ดสิบอ่ะฝากขายหน่อยว่ะเพื่อน กูขายสามห้าพอ
ใจเย็นๆไอ้เหี้ย
ไม้ก็ขายเพื่อนไอ้เพื่อนได้กำไร
กูเผื่อเผื่อกูกลับมากาชาหน้ามากูก็ซื้อจบ
ไม้ก็แลมโบกูขายมึงสามห้ามึงก็ฝากขายหน่อยสัก เจ็ดสิบหน่อยเพื่อนเอาสักสามห้าพอที่เหลือมึงได้กำไรครึ่งเลยได้อีกคัน
ที่เหลือพี่กินเต็มเลยที่เหลือพี่กินเต็มเนาะ
อืม
กูกูดูทรงแล้วมันน่าจะต่ำกว่าสามห้าแล้วนี่ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย
กูเห็นมันโค้ดโพสขายสี่สิบอ่ะ คาเลต้าเลย แลมโบก็ประมาณ ถูกกว่าคาเลต้านิดหน่อย
แรกๆแม่งมาแม่งอย่างแพงเลยที่ต้องรีบขายครับ
ใช่
ขายแล้วมาซื้อ
แรกๆมาเจ็ดห้าไม่ใช่เหรอ
อืมประมาณนั้นพี่
ขายไปครึ่งหนึ่งอะพี่ตอนเนี้ย
กูไม่ได้ขายไอ้เฮีย
บัสอยู่ไหนอะบัสอะ ฮัลโหลบัสอะบัสอะ
ไม่ต้องชุบกูหรอก
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ไอ้เหี้ยเพิ่งจะมาถึงเอง
ไอ้เหี้ย
ว่าพี่หล่อป่ะดูดิ
หล่อพี่หล่อก็ได้
ทวิตดิ
พี่ครับหนูเรียกเคสแล้ว
แล้วข้างหลังช่วยไว้เหรอเขาว่า
มึงเห็นหล่อป่ะ
หล่อพี่หล่อ
เฮ้ยพี่ยกเขาจะออกแก๊งแล้วนะมีใครจะคุยอะไรกับพี่ยกไหมไอ้เมิร์ก
ได้ ได้ได้ได้โอ้ไอจีจากันไปแล้วบอก
ไปยกไปไหนอ่ะ
ออกไปพักครับออกไปพัก
ไปเลี้ยงลูก
พี่เลขเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่สงกรานต์
ไม่รู้อ่ะแต่ตอนใช้ใช้สิบสองมันสองสองแปดก
ไอ้บัตรบัตร
เฮีย
ผมใช้ทรงผมผิดอ่ะ
สงกรานต์ปีนี้มาไหมเนี่ยเพื่อน
อะมาไหนมึงมึงจะไปไหนมึงจะไปพัทยาหรือจะไปของมึง
ก็มาที่เดิมก่อนไงรู้มืออะ
ไปไหนหรอไปสงกรานต์ไปไหนหรอ
ออกไปไปไปโคราชก่อนพี่แล้วค่อยแวะไปพัทยา
อ๋อได้นะได้ได้ได้นะ
ใช่ เดี๋ยวก็มาก็เข้ามาปกตินี่แหละสี่ทุ่มก็เข้ามาเล่นนี่ไง
ไม่แล้วแต่แบบว่ากลับมาว่างอะไรอย่างงี้เมื่อไหร่อ่ะ
ก็สงกรานต์หลังสงกรานต์นะเที่ยวเที่ยวค่อยตอนเสร็จก่อนนะ
อะไรนะ
ผมไปเปลี่ยนแท็กก่อนนะพี่ทั้งนั้นเนาะ
บอกเขาเปลี่ยนกันได้หรอ
สี่ทุ่มครึ่งค่อยไปก็ได้
เออ มึงออกมึงเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่
ฮัลโหลมาไม้ผมโสดแล้วนะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยดุกดิกเขาบอกยังไงมึงก็ฟังเถอะ
ครับผม
มันก็จะรีอยู่แล้วไงไอ้ดุกดิก
เดี๋ยวไม่ได้เจอแล้วอ่ะคิดถึงแย่เลย
โอ้ยได้เจออยู่แล้วเดี๋ยวพี่ยกไปหาไงใหญ่ๆเงี้ยพี่ยกชอบ
ว้าว
โอ้
ไม่ไม่พี่ยกเขาออกแก๊งแต่เขามาเดินเล่นไงเขาไม่ได้หายไปเลยถูกไหมพี่ยกบอกมัน
เขายังไม่ตายพี่
เออก็มาก็มาเนี่ยมาสี่ทุ่มเนี่ยมาดึก
ระวังอย่าไกลหมวกนะหมวกลบแล้วเงินหาย
เอ
ก็คือคือหลังหลังหลังสงกรานต์คือพี่จะกลับมาว่างเล่นเวลาเดิมเหรอ
ใช่หลังสงกรานต์กลับว่างเล่นเวลาเดิมไงก็เมียไม่ต้องปั๊ม
อ่าเข้าใจ
แล้ว
แล้วสรุปสรุปท้องอีกคนหนึ่งไหมล่ะ
ไม่ท้องท้องเลยเราเก็บเก็บไว้ให้น้องมะมายบ้างสิ
โห
สรุปสรุปท้องอีกเมียหนึ่งป่ะเนี่ย
เออ
ฮะ
จะไปมีกับอีกคนนึงก็ได้โอ้ย
มือมันลั่นไปนิดเดียว
เอ อไอ้ไอ้บัสมันไปไหนวะมึงตามไอ้บัสหน่อยดิบัสอยู่กับมันน่ะ
ช่วงนี้เขา in love
ช่วงใคร
จริงครับจริงผม
ใคร in love ไอ้บัสเหรอ
บัตรบัตร
โอ้โหแม่งอยู่
ไอ้ยกไปกดเงินมาด้วยล้านห้ายก
เฮ้ยส่งเงินแก๊งก่อนออก
เออพี่ยกตังค์ผมด้วยอีกล้านหนึ่ง
เออ
ได้ยกมาได้ เดี๋ยวพี่โตตายบัสให้
ฮัลโหลพี่ยกพี่นี่เก่าที่ไปติดผมไว้เมื่อชาติที่แล้วอ่ะ
อ้าว
ผมจำได้
ไม่รับไอ้บัสไม่รับ
ระลึกชาติเลยพี่
โอ้โหปืนใครจะแทง
แล้วแล้วลูกมันผมเคลมต่อเลยแล้วกัน
ได้
ฮะ
ไอ้ยกลูกมึงคนคนที่ชื่อ
ชื่อเมลินป่ะพี่เมลินอะไรสักอย่าง
เออ ทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้กูไปตีบูบูไปช่วยเขาตีบูติดอันหนึ่งบูเป็นปากหลาม แล้วก็ให้แฟชั่นไปสองอัน แต่สิ่งที่กูได้กลับมา
เออ
อ่า คือลูกมึงไปจูบดูดปากแลกลิ้นอะไรกับใครไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอ้าว
อันนี้จริงนะมีภาพนะ
อ่ะจะให้กูโพสกูโพสได้ป่าวว่ามันไอซีอ่ะ
ไม่พี่ไปส่ง
โพสดิ เฮ้ย
ส่ง
โพสโพสได้
มันมันเป็นรูปมันเป็นรูปแคปพี่ตอส
กูสาดเก็บไว้เองเป็นได้ไงนะไหนดิ
มันเป็นรูปแคปทวิตพี่ส่งดีกว่า
ฮัลโหลว่าไงลูกรัก
จะไปไหนอ่ะ
ป้าออกไปพักไงเดี๋ยวป้าก็มาปกติเนี่ยแหละแต่ป้ามาดึกไง
เป็น
แล้วเวลาใครเวลาใครถามหนูว่าพ่อไปไหนหนูจะต้องตอบว่าอะไรหรอ
พ่อพักผ่อนไง พ่อก็อยู่กับลูกนี่แหละอืมพ่อไป
เบอร์อะไร
กำพร้าหรอ
สี่สามสี่ศูนย์
หนูต้องเป็นเด็กกำพร้าพ่อใช่ไหม
เด็กกำพร้า
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปาดูแลต่อให้ได้ไหมถ้าอย่างนั้น
ออก มาจากเบบนใกล้จะถึงแล้ว
พ่อเปาเหรอครับเนี่ย
เป็นพ่อเปาได้ไหมถ้าอย่างนั้น
ไม่อยากเป็นพ่อครับผมแต่ว่าอยากเป็น
เป็นพ่อเป็นพ่อไอ้เหี้ย
เป็น
ใครอยากเห็นนะไอ้ไอ้ยกทักกูมาที่ข้อความอ่ะใครอยากเห็นนะ
อะไรของมึงวะ
อ่ะกูโพสให้ดู
โพสเลยก็จบ
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ย
กูมาเจออย่างเงี้ย
จริงภาพสะเทือนภาพสะเทือนใจ
อ้าว
ไข่วะน่ะลูกยกเหรอ
ไม่ถ้าถ้าหัวส้มก็หัวส้มก็ผัวพี่ตอนไง
พี่ยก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 ได้พี่ยกได้บัตรยัง
คุณดุ๊กดิ๊ก
พี่ยกพี่พี่ยกไปออกแก๊งยังพี่ยก
เอ้าคุณโดนเราคนแรก
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
มีบัตรออก
งอมจัดเลย
มีบัตรออกแก๊งยัง
ยังยังรออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย
มามานี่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 พี่เรียกอะไร
ผมงอมหมดพี่
อันหนึ่ง
ผม
เมื่อวานเนี่ยผม
หนึ่งเก้าหกห้าพี่
เมื่อวานเนี่ยผมเล่นกับเขายันยันบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ
อ่า สุดท้ายเขาไปดูดปากคนอื่นโอเค
แต่ไม่เป็นไร ผม
งอม
หาใหม่น้อง
รับได้เขาบอกว่าเรื่องเก่าๆไงเรื่องเก่า
อืม
เราจะไม่นับ
ไม่ต้องงอมนะ เดี๋ยวป้าจะหาเดี๋ยวป้าจะมาหาแม่นมใหญ่ให้
ๆโอ้แม่นมโอ้ยนี่แม่งเต็มระบบเลยนี่ว่ะ
ไม่เอาหรอก
นมใหญ่หนูอยากได้แม่นมใหญ่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าหาให้เอางี้ แล้ววันนี้หนูหิวน้ำไหมพี่ต๊อดมีน้ำให้กินไหมพี่ต๊อด
ไม่มีไม่มีครับ
โอ้โหลูกผมชอบลูกลูกลูกชอบน้ำอะไรนะ
ฮะน้ำไปนะ
เบิกเบิกเปิดเปิดเบิกรถยืมรถหน่อย
ไม่เอาหรอก
สวัสดีค่ะ
ผัดกันได้ไหม
อะไรวะ
ผัดกันได้ไหม
โอ้ผัดกันด้วย
ยืมรถหน่อย เอาของให้เขา
ก็พอเราวันที่แล้วผมรับแล้ววันนี้ขอลุกได้ไหมล่ะ
ดุกครับมา
พี่ชาย
เรา
ลูกดิกมีมีมีหมายแล้วนะ
พี่เปาเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่เหรอพี่มันมีบัตรออกสามวันแล้วเหรอพี่
มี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 
ไม่มีบัตรออกวันเดียวแล้ววะ
มีสามวัน
เอาแล้วแล้วกูต้องให้ตังค์ใครเนี่ยไอริสฮัลโหลไอ้เมิกเมิกเมิกมาตังค์ดิเมิกเมิกเมิกมาเอาตังค์มากินขนมเร็วลูก
ครับ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่งสองสองสองครับ ชัวร์นะหลังสงกรานต์กลับแบบไม่ใช่ยาวนะ
เอ
ยก
อชัวร์ครับชัวร์ครับพี่ก็ออกไปแว้นมาแป๊บแป๊บไปมาก็มาหาตังค์แป๊บเดียว
กลับ มาไม่เอาแบบขาหัก
ลุงยกป๊าป๊า
นะ
โอ้
บอกว่าลุงยกมีลูกเล็กอ่ะ
ฮะ
ลูกเล็กลูกน้อยอ่ะ
ยังไม่มีหนูก็มั่วแล้ว
อืม ก็พูดกันไปเรื่อย
เออหนูก็มั่วส่งอีกแล้ว
เออ
คุณแม่ก้า
ป้าก็ไม่มีใครแบบป้าก็เนี่ย มีแบบมีลูกคนเนี้ยกับอีกคนนึงอืม
ใช่ไหมล่ะใช่ไหม
โอ้โห
ล่ะ
อืมใช่แล้วเนี่ยแล้วก็จะ
ทีหนึ่ง
แล้วก็จะหาแม่ใหม่
อีเหี้ย
เนี่ยมาเนี่ยอืม
โอ้โห
ใช่มาเป็นแม่แน่นอนป้าป๊าชื่นใจเลยเนาะ
อะไรนะ
ชื่นใจเลย
มึงเอาเต็มที่เลยเนาะไอ้เหี้ย
เอา
คือจะไปแล้วคือชื่นใจเลยเนาะ
หาย
ไม่
คือจะไปแล้วก็คือแบบทิ้งบอมทิ้งไข่ไว้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็มาเรารับป้ารับมามารับผิดชอบ
เอางี้ถ้าใครไม่มีพ่อยกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เปาเป็นพ่อให้
ใช่
ขอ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 เป็นพ่อชั่วคราวแต่เป็นผัวตลอดไปนะครับ
พักก่อนเลยครับ
โอเค
ป้าพอสครับ
โหพักเลยลุง
พักเลย
ไปเลยไม่ไหวไปก่อนเลย
กูโดนเบรกละ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนคิ้วขมวดนะ เดี๋ยวมีคนคิ้วขมวด
ยอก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 
แล้วแล้วแฟนพี่ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่มา
ม่วงอะ
ไม่รู้ไปไหนไม่รู้
กดบีไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไร
ป๊าป๊ามีตอนป๊าจะไปป๊าป๊ามีเงินให้หนูใช้ชีวิตหรือเปล่า
โอ้ยป้าส่งเงินแก๊งหมดแล้วสิลูกเอ้ย